ต้นพืชที่ใช้เวิลด์แพลนท์ชุดคู่หูจะมีใบใหญ่ ใบหนา และใบมีสีเขียวเข้ม ผิวของใบพืชจะมีความมันวาวเหมือนมีแว็กมาเคลือบใบ สารตัวนี้จะป้องกันการเจาะดูดทำลายของแมลงศัตรูพืช เช่น เพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยอ่อน เพลี้ยกระโดด เพลี้ยจักจั่น เวิลด์แพลนท์กระตุ้นให้พืชสร้างสารลิกนินและแทนนินในผนังเซลล์มากขึ้น จึงทำให้ใบและลำต้นมีรสชาติและกลิ่นเฉพาะที่แมลงไม่ชอบ บินมาเกาะก็จะบินหนีไป เวิลด์แพลนท์ชุดคู่หูยับยั้งเชื้อรา แบคทีเรีย เชื้อไวรัส ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคต่างๆ เช่น ใบเหลือง ใบจุด ไฟทอปธอรา ราดำ ราสีชมพู ราแป้ง โรคผลเน่า โรคใบติด โรคแอนแทรคโนส ซึ่งเป็นปัญหาที่พบมาก และกระทบต่อผลผลิตของเกษตรกร หลังเก็บผลผลิตฟื้นต้นด้วยเวิลด์แพลนท์ชุดคู่หู ผสมตามอัตราส่วน ฉีดพ่นที่ใบ ทรงพุ่มรอบโคนต้น สะสมอาหารทำใบเพื่อทำผลผลิตในปีต่อไปค่ะ เวิลด์แพลนท์กระตุ้นการออกดอก เพิ่มปริมาณช่อดอก ช่อดอกสมบูรณ์ แข็งแรง ติดลูกดก ขั้วเหนียวไม่หลุดร่วง และผลเพิ่มขนาด เพิ่มคุณภาพของผล รูปทรงสวย ผิวดี มีน้ำหนัก หนึ่งต้นสามารถเก็บผลผลิตไว้ได้เยอะ ต้นไม่โทรม เพิ่มผลผลิตให้เกษตรกรได้อย่างต่อเนื่อง ใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์อย่างต่อเนื่องทำให้ลำต้นแข็งแรง กิ่งเหนียว เสียหายจากพายุน้อยลง และทนต่อสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ดี คู่หูเวิลด์แพลนท์จึงเป็นตัวช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ด้วยการใช้เวิลด์แพลนท์แค่ตัวเดียว บวกยารา ยาฆ่าแมลง เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น มาพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองค่ะ ลองใช้ดู ต้นไม้ไม่โกหก เขาจะแสดงคุณภาพให้ท่านได้เห็นเองค่ะ สอบถามข้อมูลสินค้า สั่งซื้อ โทร 097 226 2914 รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ